มาชมป๊อปปี้กันดีกว่า เมื่อป๊อปปี้กินอาหารเสร็จแล้ว กินข้าวแล้ว กินข้าวมื้อที่สองแล้ว กินอาหารเม็ดด้วย กินคุกกี้สิงคโปร์ด้วย อาหารเม็ดเหลือแต่คุกกี้ไม่เหลือ ผ่านศึกก็เหมือนกัน ผ่านศึกก็ อาหารเม็ดเหลือเท่าๆกันเลยค่ะ คือกินข้าวเสร็จก็เลยให้กินอาหารเม็ดไปเลยก็เลย เหลือทั้งคู่เลย แต่ที่ไม่เหลือคือคุกกี้สิงคโปร์ ตัวละ3ชิ้น นี่ถ้ากินหมดก็จะให้อีกนะเนี่ย ถ้ากินไม่หมดก็เลยไม่ให้อีกเลย สมน้ำหน้าไหม สมน้ำหน้าไหม ผ่านศึกครับ ผ่านศึก ผ่านศึกดูอะไรผ่านศึกชมนกชมไม้ผ่านศึกจะไปไหน ผ่านศึกจะไปไหนครับ หามุมนอน นั่นนั่นนะ เห่าอะไรไม่เอาไม่ต้องไปเห่ากับเขาลูก ออกไม่ได้เห่าได้ก็ออกไม่ได้ เพราะหน้าบ้านปิดแล้ว มา มา มาเถอะมาเถอะ ไม่ต้องไปเห่าตามเพื่อนบ้าน มาเร็ว มาเร็วหมาตัวเก่งของย่ามากลับมา กลับมากลับมา หนูจะไปไหน หนูจะไปไหนครับ ป๊อปปี้มอง ป๊อปปี้มอง ป๊อปปี้ก็มอง มองย่าทำอะไร ย่าจับพี่ผาดมาเฉยๆ เมินเลยเหรอลูก สบายใจแล้วอิ่มกันละ อิ่มกันแล้วเนาะ <laughs> ไปสิ ไปไหนก็ไป อิ่มกันละ พี่ผานก็จะนอนมุมนั้น นั่นเห็นไหมเป็นที่ประจำเขา ถ้าไม่นอนมุมตรงนั้นก็ลอดเข้าไปใต้เตียง ค่ะผ้าสีชมพูนั่นคือผ้าที่สำหรับกั้นประตูไม่ ให้แอร์ออก แล้วก็ผ้าสีน้ำเงินของพี่พาน <laughs> ใครมันร้องเนาะ โอ้ไม่เอา ผ่านครับไม่เอาลูก ตื่นเต้นไม่เอา มีใครมาส่งเสียงนะบ้านมันข้างหน้ามันเป็นสนาม กีฬาสนามเด็กเล่นผ่านครับมาเร็วมา มาหาย่ามาก่อนนะ ผ่านครับมานี่ <laughs> เจ้าเรื่องดิ ทำอะไรเจ้าเรื่องดิ ฮะ มา เข้ามาเร็วมาเร็วเดี๋ยวย่าเปิดแอร์ให้มาเร็ว เปิดแอร์ให้ไหม มาเข้าห้องแอร์กันเร็ว ดีไหมเข้าห้องแอร์กันดีไหม ดีไหม เข้าห้องแอร์เดี๋ยวเปิดแอร์ให้ กินข้าวอิ่มแล้วเข้านอนห้องแอร์ไหม เอามาแล้วเหรอ มันร้อน <laughs> มันนั่งไกลๆทำไม เด็กมันก็เป็นเด็ก ไม่รู้จะบอกว่าไงเนาะ เนี่ย ชอบทำเสียงดังให้หมาเห่าเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก ถ้าเสียงอย่างเงี้ยละเห่าเขาแต่ถ้าเสียงพูดแล้วโอ้ยกลัวกัน กลัวกันพี่ผ่านไม่ค่อยกลัวหรอกแต่ผ่านป๊อปปี้กลัวมาก แต่มันก็เลยผ่านทำให้บรรยากาศในบ้าน น่ากลัว <laughs> อันนี้อย่าแช่เชือน ป๊อปปี้ <laughs> ป๊อปปี้ ป๊อปปี้ <laughs> จะหลับหรือเปล่าน่ะจะเฮ้อ นั่งอยู่หน้าพัดลมกันค่ะ ยังไม่ได้เปิดแอร์ เอาละเนาะวันนี้ วันที่13จะค่ำละค่ำแล้วค่ะตอนนี้ เป็นเวลาที่กินอาหารเสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งอย่าง เตรียมจะอาบน้ำ ว่าจะอาบน้ำให้สองตัวนี้เขาไม่ได้อาบเลยพอดีเลยเวลา มัวแต่ทำนู่นนี่นั่น ไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดแอร์ก็เย็นละ โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ Mollo991 ชาแนล ค่ะ